เด็กอายุแค่สามขวบควรจะเล่นของเล่น เรียนรู้ตัวอักษรหรือฟังนิทานก่อนนอนใช่ไหม แต่วันนี้เด็กอนุบาลในสเปนเริ่มต้นชีวิตการเรียนรู้ด้วยบทเรียนที่อาจช่วยชีวิตพวกเขาในวันหนึ่ง บทเรียนรับมือไฟป่า น้ำท่วม แผ่นดินไหว และภัยพิบัติจากโลกร้อน สวัสดีครับ ผมแซคธนินวัฒน์จาก EarthStation หรือสถานีรักโลก วันนี้ผมจะพาคุณไปดูว่าทำไมสเปนถึงเริ่มสอนให้เด็กเล็กตั้งแต่อายุ สาม ขวบ เรียนเอาตัวรอดจากภัยธรรมชาติ และนี่อาจเป็นบทเรียนที่เมืองไทยต้องฟังให้ดี รัฐบาลสเปนเพิ่งประกาศแผนการเรียนรู้ใหม่ ครอบคลุมโรงเรียนกว่า สองหมื่นห้าพัน แห่ง เด็กมากกว่า แปด ล้านคนจะต้องเรียนวิชาเอาตัวรอดจากโลกร้อนเป็นวิชาบังคับ เด็กเล็ก สามถึงห้า ขวบจะได้เรียนรู้เสียงเตือนภัย รู้จักสัญญาณอันตราย และเข้าใจความปลอดภัยพื้นฐาน เด็กโตจะได้ฝึกวิธีหนีน้ำ หาที่หลบในแผ่นดินไหว และที่สำคัญรู้เท่าทันข้อมูลผิดๆในสถานการณ์ฉุกเฉินด้วย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่องปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โลกเผชิญคลื่นความร้อนต่อเนื่อง และ สิบสอง เดือนล่าสุด คือช่วงที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สเปนเจอไฟป่าครั้งใหญ่เสียชีวิต สี่ ราย และน้ำท่วมรุนแรงในภาคตะวันออกเมื่อปีก่อน คลาชีวิตไปกว่า สองร้อยยี่สิบ คน ส่วนไทยฤดูร้อนปีนี้แตะ สี่สิบสี่ องศาในบางพื้นที่ ฝนถล่มซ้ำ น้ำท่วมหลายจังหวัด และแนวโน้มฝนหนักเฉียบพลันกำลังเพิ่มขึ้นทุกปี นี่คือโลกใบใหม่ที่ไม่ปลอดภัยเหมือนเดิมแล้วครับ สิ่งที่สเปนทำไม่ใช่แค่เพิ่มวิชาหนึ่งในตารางเรียนนะครับ แต่คือการฝึกทักษะที่เอาชีวิตรอดได้จริงตั้งแต่วัยอนุบาล นี่คือบทเรียนที่ไทยควรนำไปคิดต่อ บูรณาการเนื้อหาภัยพิบัติในวิชาพละ ลูกเสือ ฝึกซ้อมอพยพในโรงเรียนแบบจริงจัง ใช้สื่อไทยๆอธิบายภัยพิบัติโดยไม่สร้างความกลัว และที่สำคัญเริ่มตั้งแต่วันนี้ เพราะภัยธรรมชาติไม่รอให้เด็กโต ในยุคที่ภัยพิบัติกลายเป็นเรื่องปกติ การสอนให้เด็กอยู่รอดสำคัญไม่แพ้การสอนให้อ่านออกเขียนได้นะครับ สิ่งที่เด็กจะได้จากห้องเรียนอาจไม่ใช่แค่ความรู้ แต่คือโอกาสรอดชีวิตในวันที่โลกไม่เหมือนเดิม นี่คือเรื่องจริงจากสเปน ที่อาจเป็นกระจกสะท้อนให้ไทยเราเริ่มลงมือ และทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จากโลกใบนี้ไปด้วยกันครับ จากสถานีรักโลก EarthStation ช่องที่ไม่เพียงเล่าเรื่องสิ่งแวดล้อม แต่จะชวนคุณคิดให้ลึก มองให้รอบ และเปลี่ยนทันก่อนใคร